สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องกลางป่ามัน ตื่นเช้าได้เวียกหลายพี่น้อง ตื่นสายได้เวียกน้อย ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ดึกลุกนึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาแต่เช้าป่ามันพี่น้องพ่อใหญ่กานต์มาหยังพ่อใหญ่กานต์มาพ่นปุ๋ยพี่น้องพ่นปุ๋ยมันสำปะหลัง บ่ได้มาโดนแล้วหลังจากเข้านาสาโทมันแล้วแล้วเนาะ เออเข้านาสาเธอเข้านาสาแป้งเข้านาสาโทอ่า เข้านาเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วว่าขึ้นเหล่าขึ้นสางเบิดแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาเบิ่งมันพี่น้อง มาเบิ่งเมื่อวันก่อนพุ่นละ แวะมาเบิ่งเนาะครับเนาะมาหน้าโคกก็เลยแวะมาเบิ่ง มาเบิ่งมันสำปะหลังพี่น้องยังบ่ทันใหญ่อยู่เบิ่งติล่ะเนี่ย อ่ายังบ่ทันใหญ่อยู่ เออพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาพ่นปุ๋ยพี่น้องเพราะปุ๋ยยังบ่ทันได้ใส่อยู่เด้ใส่แต่ขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้นเนาะครับเนาะ ใส่หว่านแต่ขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้น อ่ามันพันธุ์ก้านแดงพันธุ์อีแดงหรือว่าพันธุ์ระยองนั่นแหละพี่น้อง นี่มันพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะ มันเดือนสิบเอ็ดพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันใหญ่พี่น้องแต่ว่า ความงามของมันพ่อใหญ่กานต์ว่ามันมันก็งามเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มบ่มีหญ้าถ้ามีหญ้ามันก็บ่งามแล้ว <laughs> เออพ่นยารอบสองพ่นยาฆ่าหญ้าบ่แล้วพี่น้องทั้งพ่นบ่ได้พ่นบ่ได้โอ้ยหญ้ามันก็ อ่าถ้ามันบ่มีหญ้ามัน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 สำปะหลังนี่พี่น้องเคล็ดลับของมันก็คือถ้ามันบ่มีหญ้ามันมันขึ้นงามเด้ เนี่ย ถ้าเฮาคุมหญ้าได้ถ้าเฮาเอาหญ้าได้นี่โอเคเลยพี่น้องเอ้ย งามเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้เอาหญ้าเบิ่งเด้เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่ง มันมันอยู่ทางกลางนี่พี่น้อง ตะกี้หญ้าบ่มีเด้อ นี่แหละตั้งแต่ตั้งแต่คู่นี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ตั้งแต่คู่นี่แหละเห็นบ่ ตั้งแต่คู่นี่มาพี่น้องตั้งแต่คู่นี่มาฮอดพี่แล้วเนี่ยเห็นบ่ประมาณสัก สองไร่นี่แหละประมาณสักสองไร่นี่แหละที่มันมีหญ้าหลายๆน่ะ อ่าที่มันมีหญ้าหลายๆเนี่ยประมาณสักสองไร่นี่แหละ นี่แต่ว่าบ่ยากดอกพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มากำจัดหญ้าสักมือกันเนาะครับเนาะ อ่าพ่อใหญ่กานต์จะมากำจัดหญ้าสักมือนึงก็แล้วดอก อ่าหญ้านะ นี่พี่น้องถ้ามันบ่มีหญ้าฝั่งนี่ก็งามอยู่เด้พี่น้องนี่ ขนาดต้นไม้หลายๆกกไม้หลายๆมันก็ยังขึ้นเขียวปืดอยู่เด้พี่น้อง หญ้าก็มีอยู่แต่ว่าหญ้าหญ้ามันมาหนาหน่อยนะ หญ้ามันมาหนาแต่ว่าก็ต้องกำจัดหญ้าคือกันเด้พี่น้องนี่ เออถ้าปล่อยไว้หญ้ามันจะขึ้นท่วมมันพุ่นละ ถ้าเราปล่อยไว้เนาะครับเนาะ นี่หญ้าเบิ่งมันดีละพี่น้อง ตะกี้เห็นแต่หญ้าคือกันนี่หญ้าท่วมคือกัน พ่อใหญ่กานต์มากำจัดหญ้าขึ้นโอ้มันก็ขึ้นงามแล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ ขึ้นงามแล้วแต่ว่าทางพุ่นนี่ทางหัวงานมันประมาณสองไร่มันโอ้ยงามแล้วพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็พยายามคุมหญ้าให้มันได้หั่นละ มันสำปะหลังบ่ยากดอกครับ การปลูกมัน ปลูกถิ่มปลูกขว้างก็ได้ แต่ว่าถึงเวลามากำจัดวัชพืชเนี่ย เฮาต้องฟ้าวจักหน่อย ต้องเอาให้มันทันพี่น้อง ถ้ามันบ่ทันนี่ ถ้าหญ้ามันขึ้น ถ้าหญ้ามันขึ้นหลาย มันคุมคู่แล้ว มันขึ้นคู่เต็มคู่นี่ มันกำจัดวัชพืชยาก และอีกอย่างหนึ่งมันมันจะลั่งเด้พี่น้อง มันน่ะ มันจะขึ้นบ่ทันหญ้า หญ้าจะดูดกินอาหารไปเบิดแหละ จะไล่กินอาหารไปเบิดแหละ ใน ในดินน่ะ สารในดินที่มีประโยชน์ต่อมันสำปะหลังมันก็จะกินเบิดละหญ้า เพราะฉะนั้นก็พยายามคุม <coughs> คุมให้มันได้เนาะครับเนาะ ถ้าเอาคุมหญ้าได้นี่ โอ้ย มันจังใดก็งามจังใดก็มีหัวดอกพี่น้องเนาะครับเนาะ อ่า ที่นี่ยามนี่ ช่วงนี้ฝนมันตกพี่น้อง ฝนมันตกดูหลายตกซุมือ ตกได้ตกดีตกซุมือ แล้วตกมามองตกใสเด้ ตกมองที่เขาตากเข้ากัน เมื่อวานนี่ฝนตกย้ายทางปะเนี่ย ตกน้ำทางเด้ ฝนตกอ่ะ ตกน้ำทาง แต่มือก่อนนี่ตกมาหอดโคกอยู่นี่เบิ่งแล้วเนี่ย มองที่เขาตาเข้าไว้ใสมันก็ไปตกหั่นละ ฝนห้ำเข้าเปียกเข้าเบิดไปตาลู่ตุนเพิ่นพี่น้องเลย ของพยาการก็สามมือคือกันดนเนาะครับเนาะ โดนไปสามมือคือกัน <laughs> เออ ราคามันสำปะหลังตอนนี้สองบาทแปดสิบ สองบาทหกสิบเด้อพี่น้อง อ่า ถ้ามันบ่มีแป้งก็ ถ้ามันร่วมก็สองบาทหกสิบเนาะครับเนาะ ถ้ามันมีแป้งจักหน่อยก็สองบาทแปดสิบ แต่ว่าอันนี้ราคามันร่วมเด้อพี่น้อง อ่า ราคามันร่วมเนาะครับเนาะ อ่า ถ้าเป็นลงแป้งตอนนี้สามบาทปลายอยู่เด้อ ถ้าลงแป้งเนาะครับเนาะ ถ้ามีรถหกล้อก็เอาไปลง ลงแป้งโลด ราคาสามบาทปลายพี่น้อง ทางพี่น้อง เอฟ ซี จังหวัดกาฬสินธุ์ <coughs> เมื่อวันก่อนพยาการคุยน้ำเนาะครับเนาะ อ่า เพิ่นโทรมาเล่นน้ำ เพิ่นหาลำมันนี่ละ หาลำมันน้ำกันที่จะเอาไปปลูกไหหน้านี่ละพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาหาพยาการเพิ่นว่าตอนนี้มันจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ลงแป้งสามบาทเศร้าเพิ่นเด้พี่น้อง สามบาทเศร้าเพิ่น เพราะฉะนั้นพยาการคาดการณ์คือเก่าหั่นนะคาดการณ์เนาะครับเนาะ อ่า ความประเมินความเป็นไปได้ ความน่าจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะ อ่า เพราะว่าพยาการจบรัฐศาสตร์มันเป็นจบรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์เพิ่นสอนให้ให้ให้คำนวณให้คำนึงถึงว่าความเป็นไปได้กับความเป็นไปบ่ได้พี่น้อง ว่าโดยระเบียบแบบแผนเนาะรัฐศาสตร์ อ่า แผนสีบริหารรัฐกิจพี่น้องพยาการจบมากะ กะนำความรู้ตัวนี้เนาะครับเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดงานอีหยังกะเอามาประยุกต์ใส่ความประเมินสถานการณ์การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำพี่น้องบ่ยากดอกเนาะครับเนาะเฮามีอ่าสิ่งไหนเฮาฮู้มาเฮาก็เอามาประยุกต์ใส่เนาะครับเนาะให้มันเข้ายุคเข้าสมัย ให้เข้าสถานการณ์รอบข้างพร้อม <laughs> เออนี่แหละการปลูกมันก็คือกันนั่นแหละพี่น้องก็พ่อใหญ่กานต์ก็คาดการณ์ล่วงหน้าก็คือราคามัน ปีหน้าปี ปีนี้ปีหกห้าปีหกหกนี่พ่อใหญ่กานต์คาดการณ์ละมันเป็นราคาแน่นอนพี่น้องบ่ต่ำกว่าสองบาทหกสิบหรอกพี่น้อง บ่ต่ำกว่าสองบาทหกสิบโดยเฉพาะมันไหนาพ่อใหญ่กานต์สนับสนุนให้ปลูกเพราะว่ามันไหนาเนี่ยบ่มีหยังเลยเด้พี่น้อง เฮาไถไถเฮาไถไหนาเสร็จแล้วไถกบนั่นไถกบไหนาเสร็จแล้วเฮาก็เอาปุ๋ยส้มขี้ไก่อัดเม็ดหรือว่าปุ๋ยสิบห้า สิบห้าเนี่ยไปหว่านเนาะครับเนาะรอบเดียวพอ เสร็จแล้วก็ ยกล่องเลยพี่น้องยกล่องปลูกมันปาทิ่มไว้เลยบ่ได้พ่นยาฆ่าหญ้าบ่ได้ไปกำจัดวัชพืช พ่นเดือนพฤษภาเขาไปเอาออกพี่น้องนั่นแหละเฮาได้เงินเลยพี่น้อง มันบ่ได้ลงทุนสูงเนาะครับนะบ่คือมันเดือนสิบเอ็ดเด้พี่น้องถ้ามันเดือนสิบเอ็ดนี่มันฝ่าฝนนี่พี่น้อง มันเดือนสี่มันเดือนสิบเอ็ดนี่ฝ่าฝนเพราะฉะนั้นวัชพืชมันจะขึ้นหลาย อ่าพอวัชพืชขึ้นหลายนี่ ฝนมันตกอยู่สม่ำเสมอหญ้ามันก็จะขึ้นหั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะว่าง่ายๆซะแต่ว่ามันไหนานี่มันจะฝ่าแล้งนี่พี่น้องแต่ว่าดินในห้วยไหนามันยังชุ่มชื้นอยู่สามารถปลูกได้เหมาะสมที่สุดก็คือนาดินทรายพี่น้องนาดินทรายนี่สามารถปลูกได้เด้อครับเด้อ อ่าถ้าไปนาดินเหนียวนาดินดากนาดินดานนาดินท่านซุมนี่มีแต่หินแบบนี้นี่พ่อใหญ่กานต์บ่ค่อยแนะนำให้ปลูกเท่าใดเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่ามันจะแล้งไปภายหน้าเด้พี่น้องอ่าดินมันก็จะแห้งโพดถ้าเฮามีแหล่งน้ำ ในการ อ่ารดน้ำจังซี่นี่โอเคเลยพี่น้องปลูกได้เนาะครับนะ อ่ารดปลูกได้เฮาใส่น้ำหยดก็ได้หรือว่าเฮาเอาสายยางไปหดพ่นเอาก็ได้พี่น้อง แบบนั้นพ่อใหญ่กานต์ทดลองมาเบิดแล้วพี่น้องเอาฮอดหัวสปริงเกอร์บ่ได้ไปใส่มัน <laughs> เออมันก็ เปลืองเปลืองเปลืองต้นทุนพี่น้องแบบนั้นมันเปลืองต้นทุนเนาะพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมาแล้วมันเปลืองต้นทุนก็คือค่าน้ำนี่แล้วจ่ายบ่ไหวพี่น้องยิ่งเป็นน้ำประปาเนี่ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องถ้าเฮาสูบน้ำใส่ก็ยังว่าหั่นละค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับเนาะแต่ว่ามันสำปะหลังนี่มันบ่ต้องการน้ำหลายเด้อพี่น้องมันบ่ต้องการน้ำหลายเฮาใส่ถ้าใส่ระบบน้ำหยดนี่มื้อนึงเฮาเปิดแค่ห้านาทีก็พอพี่น้อง มื้อนึงนี่ อ่าหยดให้มันสักห้านาทีก็พอจบพี่น้อง อ่า มันจะกินแต่หากฝอยเธอส่วนส่วนหัวที่มันเป็นมันเนี่ยมันก็จะ เอาไปสะสมอาหารมันจะขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องมันจะหัวมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ มันสำปะหลัง แต่ถามว่ามันต้องการน้ำบ่พืชทุกชนิดต้องการน้ำเบิดพี่น้องขึ้นอยู่กับว่ามันต้องการน้ำน้อยหรือน้ำหลายนะครับเนาะโดยเฉพาะต้นกล้วยต้นกล้วยไผว่าปลูกหน้าแล้งแล้วเอาไว้คุ้มต้นไม้อย่างอื่นมันแม่นอยู่พี่น้องแต่ว่าต้นกล้วยก็ต้องการน้ำเด้อพี่น้องต้นกล้วยนั่นกล้วยแห่งต้องการน้ำหลายเด้อพี่น้อง อ่าต้นกล้วยนั่น ถ้ามีน้ำก็เอาน้ำไปหดให้มันแห้งเขียวต้นใหญ่ต้นโตพี่น้องเอ้ยหน้าฝนนี่ต้นกล้วยจะงามถ้าหน้าแล้งต้นกล้วยถ้าบ่มีแหล่งน้ำต้นกล้วยมันจะจ่อยพี่น้อง <laughs> มันจะแห้งจะเหี่ยวเนาะครับเนาะเป็นเรื่องปกติเลยละ อ่า อ่ะเว้าไปทั่วพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับมันพี่น้อง มันสำปะหลังพี่น้อง อันนี้อายุน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วล่ะพี่น้อง มันพ่อใหญ่กานต์เนี่ย เออจะเข้าเดือนที่สี่แล้วล่ะ ยังส่ำนี่อยู่เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้ามันคุ้มหลายพี่น้อง แต่ว่ากำจัดหญ้าได้ก็ถือว่ามันกำลังใหญ่กำลังถืดขึ้นพี่น้องกำลังใหญ่ เดี๋ยวอีก สองสามมื้อพ่อใหญ่กานต์จะมาเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วล่ะพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยรอบเดียวที่พี่น้อง เพื่อที่จะประหยัดต้นทุนเนาะครับนะ อ่าหัวใหญ่มาใหญ่มาหูแต่ว่าย่ำถอนมันก็หัวใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้อง หัวใหญ่เติบอยู่ก็ถือว่ามันก็คุ้มค่าในการลงทุนอยู่พี่น้องสู่ปีเนาะครับเนาะ <coughs> แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบประหยัดต้นทุนไปนำเนาะครับเนาะ เอ่อไร่ละจักตันก็ค่อยว่ากันพี่น้อง ปีนี้เนาะครับเนาะปีหกห้าเบิ่งมันสำปะหลัง แต่ว่า อ่าเบิ่งภาพรวมแล้วพ่อใหญ่กานต์ว่าโอเคแล้วล่ะผ่านแล้วล่ะเนาะครับเนาะ อ่าภาพเบิ่งภาพรวมแล้วขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันยัง เอ่อต้นมันเสมอกันเบิดพี่น้อง มันยังงามปานนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะใส่ปุ๋ยสูตรไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันพี่น้องว่าพ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยรอบเดียวปุ๋ยสูตรไหนเนาะครับเนาะโดยเฉพาะมันสำปะหลังนี่เราต้องใส่ครบทั้งสามตัวเด้อพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่กานต์บ่ทิมอยู่อย่างหนึ่งก็คือการพ่นฮอร์โมนปุ๋ยพี่น้อง อ่าให้ปุ๋ยทางใบไปนำควบคู่กันพี่น้อง หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยหลักเนาะครับเนาะเพราะว่าปุ๋ยนี่เราสมควรที่จะใส่ทั้งสองอย่างหั่นละ ทั้งปุ๋ยในดินเนาะครับเนาะปุ๋ยในดินก็คือปุ๋ยธาตุหลักนี่แหละพี่น้อง อ่าปุ๋ยสามตัวมี เอ็น พี เค นี่แหละพี่น้องทีนี้พ่อใหญ่กานต์ก็มาใส่ฮอร์โมนปุ๋ยฮอร์โมนพร้อมพี่น้อยพี่น้องนี่ฮอร์โมนพ่อใหญ่กานต์ นี่พี่น้องมันหัวโตพี่น้องแล้วก็ ปุ๋ยเกตไปนำพี่น้องปุ๋ยเกตเนาะครับเนาะ อ่าปุ๋ยเกตสูตรไหนพี่น้องปุ๋ยเกตสูตรนี่พี่น้อง ปุ๋ยเกตสูตรอ่าสามสิบ ยี่สิบสิบพี่น้องนี่ครับนี่อันนี้ปุ๋ยเกตพี่น้องปุ๋ยทางใบนะครับเนาะแล้วก็มีอีกตัวนี้พ่อใหญ่กานต์ผสมก็คืออ่าปุ๋ยสูตร สิบสามห้าสี่สองพี่น้อง นี่พ่อใหญ่กานต์ใส่ซ้ำนี่นอกนั้นพ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยรอบเดียวแหละแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์พ่นนะครับเนาะทุกสิบห้ามื้อพ่อใหญ่กานต์ก็จะมาพ่นพี่น้อง พ่นปุ๋ยนี่มันไม่ได้ซาเลยเด้พี่น้องเห็นอันนี้ประมาณหกไร่พี่น้องนี่ ประมาณหกไร่นี่พ่นบ่เกินสองมื้อพี่น้องพ่นปุ๋ยมันเร็วเนาะครับเนาะแล้วระยะในการพ่นก็ตั้งแต่ตีห้าพุ่นละ ตั้งแต่ตีห้าฮอดสิบโมง ฮอดสิบโมงเช้าพี่น้องพ่อใหญ่กานต์จะพ่น ตีห้าฮอดสิบโมงเช้าแต่มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์จะพ่นแค่สี่ถังเพราะว่า อ่าชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์มีงานโรงเรียนเนาะครับเนาะงานกีฬาสี งานกีฬาสีโรงเรียน อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่กานต์เพิ่นได้รับเชิญอยู่ในฐานะเป็นมัคคทายกเนาะครับเนาะทางวัฒนธรรมทางศาสนาพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะไปแท่นเพิ่นเนาะครับเนาะไปแท่นเพิ่นพ่อพ่อใหญ่กานต์พ่อของพ่อใหญ่กานต์เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ไหวเพิ่นเพิ่นเบาหวานขึ้นรอบเมื่อวานเนาะครับเนาะ เออหลังจากที่ยาคุมร่างกายหรือว่าเอ่อน้ำเกลือบด เออน้ำเกลือบด <coughs> คุณภาพ น้ำเกลือบดเพิ่นเอิ้นบดอย่างประสิทธิภาพเออประสิทธิภาพร่างกายก็จะทรุดโทรมคือเก่า ที่นี่ก็พยายามประคบประหงมไปให้ละพี่น้องเพราะว่า อ่า คนเป็นโรคเบาหวานเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเกี่ยวกับอาหารเด้อพี่น้อง เอ่อ เกี่ยวกับอาหาร เบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดีๆเด้อพี่น้อง อ่า โดยเฉพาะคนที่ต้องควบคุมเรื่องอาหาร เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันนี่พี่น้อง อ่า พยายามเบิ่งเพิ่นดีๆเนาะครับเนาะ อ่า เรื่องยา เรื่องข้าวนาปลาปิ้งหั่นละ อ่า สำคัญที่สุดเนาะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็นำมาฝากไว้พี่น้อง อ่า เนื้อหาสาระความรู้ทั่วๆไปเนาะครับเนาะ ในการเฮ็ดมันสำปะหลัง มีหยังก็คอมเมนต์เว้ากันพี่น้อง มีหยังก็คอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันเด้อ บางสิ่งบางอย่างพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ มือใหม่คือกัน อ่า จังใดก็คอมเมนต์มาเว้ามาบอกมากล่าวมา มา มาบอกแหน่เด้อ ถ้ามีความรู้ในเรื่องมันสำปะหลังก็คอมเมนต์มาบอกกันพี่น้อง คอมเมนต์มาเว้ากันเนาะครับเนาะ อ่า เนื้อหาสาระคอมเมนต์ของท่านก็หลายๆคนพี่น้องที่เพิ่นอ่านคอมเมนต์ก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้เนาะครับเนาะ ประยุกต์ใช้ ก็ขอบคุณหลายๆล่วงหน้าครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ